หาไม่ยากหรอก
เชอรี่สบายดีไหม
แค่ตอนนี้
สาบานเลยนะไอ้สารเลวถ้าแกทำร้ายเธอ
อ้าวโทรศัพท์ไร้สายยังมีเสาแต่ดันมี USB ในยุคปี 98
นังเด็กโง่ ถ้าแกไม่ได้ทำของนั่นตกไว้ฉันก็จะปล่อยแกไปแล้ว ไม่ต้องกังวลนะเชอรี่ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะจบลงแล้ว
มันต้องมีทางออกไปจากที่นี่สิ
โอเคสาวน้อยผู้ดุดัน สำรวจ อ้าว แอปมีใครเอามาซ่อนอะไรตรงนี้สวัสดีจ้า ลูกบิดขีลูกบาศก์ วงกลมสามเหลี่ยมกากบาทสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ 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 มันนี่บัจใจ วงกลมก็สี่เหลี่ยมเหรอ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ทับเส้นง่ายๆดัน เล่นบลอด แล้วก็นะ พับเส้นง่ายๆทำไมมันผ่านยากจังวะ แค่สลับของเนี่ย เอ๊ะพับเส้นง่ายๆทำไมมันดูยากจังวะ เดี๋ยวเอาใหม่ พับเส้นง่ายๆยากสำหรับเฮาซะงั้น อ่ะนี่บ่ได้ละอ่ะต้องหาใต้ก่อน ใต้สี่เหลี่ยมโอ อ่ะลองพอ ดาวสามเหลี่ยมบ่มี ดาวโอใจ อันสุดท้าย เอ๊ะทำไมมันดูยากจังวะ ได้สกิปแน่นอน อันเนี้ยถูก อ่ะ ลองไล่ตั้งหลังมา คนนั้นไหนมีดาว กำจะถูกก็ถูกง่ายๆเนาะโอ้ย ชีวิตรันทด ความจริงมันต้องใจก็ได้นะเนี่ยไอ้กันไก่ไอ้อย่างนี้เนี่ย เทปกาวยังแข็งท่านที่อันนั้นก็ห้อยตองแต้งอยู่ฮั่นไอ้
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอเคเอามาได้ละ รู้สึกว่ามันจะยาว ถ้าเหลืองยาวกว่าภาค3ก่อนมั้งความรู้สึกอะ ความรู้สึกเหมือนเรื่องยาวกว่าก็ ยาวกว่าก็จริงแหละ Is lock Is lock is lock
นั่นเป็นทางออกแน่เลย
ตะโกนซะดังเลยลูก
บ้าจริง มันต้องใช้กุญแจ
แม่ มนุษย์สุนทรี
โอ้ไม่ นั่นเขา
จะไปไหนงั้นเหรอเชอรี่ ฉันบอกแล้วไงว่าให้อยู่นิ่งๆ
โอ้ย
หนูต้องรู้จักฟังฉันบ้าง
อย่ามายุ่งกับหนูนะ ได้โปรด
ได้เวลาสอนมารยาทกันแล้ว
เอาไปเลย น้ำซุป
เด็กเวร
ไอเด็กเวล
จะต้องชดใช้ เฮ้ย เด็กเวร
เป็นทูเฟสกันเลยทีเดียว
แกหนีไม่รอดหรอก แกจะต้องเสียใจสุดๆแน่
ไปให้พ้น
วิ่งวิ่งลูกวิ่ง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
นางเด็กโง่นั่นมันทางตัน
ต้องซ่อนต้องซ่อนต้องซ่อน
ซ่อนไหนล่ะ
มันจบแล้วล่ะ ฉันล็อกประตูแล้ว แกอยู่ที่ไหน ออกมานะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนี้ ยิ่งแกปล่อยฉันหานานเท่าไหร่แกจะต้องโดนหนักเท่านั้น
โอ้ยตะลุงแสบหน้าไหมนะลุงอะ แม่
พระเจ้าพระเจ้า
เด็กเวรนั่นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ
โอ้โหเริ่มแสบเริ่มแสบ
ให้ตายสิ
เป็นไงล่ะแก
เจอตัวแล้ว
ไม่
อ้าย
เกมจบแล้วเชอรี่
ไม่ถนัดเกมแนวนี้เลย ไม่ถนัดจริงๆ เกมลบๆเนี่ยสู้ไม่ได้เนี่ย
ต้องซ่อนต้องซ่อนต้องซ่อน
อย่างน้อยคือได้บวก ก็ยังถือว่ามันดี ไม่ถนัดแต่ สายแบบนี้ บอกเลยว่าสายเอาลาดนี่เล่นไม่ได้
มันจบแล้วล่ะ ฉันล็อกประตูแล้ว แกอยู่ที่ไหน ออกมานะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนี้ ยิ่งแกปล่อยฉันหานานเท่าไหร่แกจะต้องโดนหนักเท่านั้น
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
พระเจ้าพระเจ้า
เด็กเวรนั่นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ ให้ตายสิ อีเด็กเวร
ไม่เอา ไม่เอาแล้วได้โปรด
เราจะไปทางไหน
ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายนะแกออกมา เดี๋ยวนี้
ออกทำมะเขืออะไรล่ะ
เวรเอ้ยโคตรแสบเลย
หลงแสบละ โอเค คัตซีนแปลว่าปลอดภัย
กุญแจฉันหายไปไหน เจอตัวแล้ว
เร็วเข้า
โอ้ยหล่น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  ไม่ถนัดสายนี้เลยจริงๆ เอามาเอาโซ่ไปกล้องตันออกได้ไหน
เปิดไม่ได้
ทำได้ดีนี่เชอรี่
โอ้โหล็อกทุกช็อตอีลุง นี
ฉัน่มาแล้วเชอรี่
โอ้โหสวัสดีเด็กๆ
มานี่เลยนักเด็กตัวนี้
อื้อหือ
เกม มัน จบแล้ว แกมีปัญหาแล้วล่ะ
ปล่อยหนูนะ
อือหือนี่ไง
ไม่หยุดเถอะ
โห ตายไปอีกหนึ่งช็อต แรง ของเขาแรงจริง 30 นาทีก่อนหน้านี้
ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้งนะแคลร์ เรายังไม่เสร็จธุระกันนะ
แกพูดเรื่องอะไร
เลิกทำให้ฉันเสียเวลาสักที เอาสร้อยมาให้ฉันหรือจะให้เชอรี่ตาย
สร้อยงั้นเหรอ แกจะเอามันไปทำไม
แกอยากให้นางเด็กนี่ตายใช่ไหม
ได้ แกอยู่ที่ไหน
สถานรับเลี้ยงเด็ก
สถานรับเลี้ยงเด็ก มันอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละแกหาไม่ยากหรอก
เชอรี่สบายดีไหม
แค่ตอนนี้
สาบานเลยนะไอ้สารเลวถ้าแกทำร้ายเธอ เล่นกันแบบนี้เลยนะ เว้ยนี่
ก่อนนะ
แกรออยู่นั่นแหละไอ้ชั่ว
ต้องหาทางกลับขึ้นไปให้ได้กัน โอเคไปหาเชอรี่ด่วนๆอยากก็ไปเอานั่นอยู่นะไปเอาจะไดอะเนาะมาเดี๋ยวนี้ ห้องโถงกลาง อ๋อเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วกัน เก็บของทั้งหมดเอาของออกทั้งหมด ไปเลยแขค่า พกไปก่อนกันแล้วกัน น่าจะมีตังไปอยู่ แต่ตอนนี้ผมมีเวลาละต้องไปด่วนๆละ โอเค
แกอีกแล้วงั้นเหรอ
อือหือ
เอาจริงดิ
อ่ะ กูแถม
โอ้ไม่
กระสุนกูเหลือ มา เจ้าแค่สนามแดงอ่ะ นี่ อันนี้ตอนจิ้วกำลังได้เจ็บอยู่
บ้าเอ้ย แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นทางเดียวที่ไปได้นะ
ไปโอ้โหภาษาไทยมาเต็ม เจ๋ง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  อาเจคนนี้ในตำนาน
ท่าไม่ดีแล้ว โอ้สวยนะ
กูแถม
ไอ้ทุเรศเอ้ย
เจในตำนาน แถมให้ หมาสู้ง่ายถ้ายิงได้นัดแรกก็ชนะ ปัญหาคือนัดแรกมันบ่โดนนั่นแหละ แล้วก็ ยิงตัดขาหมา ยาที่รักของฉัน ถึงแม้ฉันจะไม่มียาแดง ปืนหมด หมออูสีนี่ไว้ยิงซอมบี้ แล้วก่อนเดี๋ยวรอป้านี่ก่อนเขาเก็บยาฝ้ามาอยู่ โอ้กระสุนปืนสั้นจะหมดแล้วผสมเลย
โอ้ไม่นะ เอาจริงดิ
ปืนไอ้ อย่างน้อยภาคนี้เขายังได้เล็งคนเดียวว่าวกับว่าวเองอะแต่ถ้าเป็นภาคเก่านี่มันแบบ มันจะ AI ก็ทำแบบเจ็บแสบไปเยอะ รถตู้ในตำนานไอ้รถตู้รถ ใส่ก่อนได้เปรียบ
พระเจ้า
อื้อหือ
นั่นต้องเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กแน่ๆ
เดี๋ยวเราได้อุปกรณ์เสริมลักซูแบบ infinity แล้วค่อยมาสอยกัน โอ้โหแคระ
อดทนไว้นะเชอรี่
บน เดี๋ยว หน้าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามีหลุมศพพระเจ้า
หวัดดี
โซ่ขาดเหรอ
ฉันมีสร้อยคอมานะ
เป็นเพราะแก
อะไรกันเนี่ย
มาช้าเกินไป
เกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า ปล่อยฉันนะ
ไอ้เลวิลเลียม
นะ บุรุษขี้ปุ่มหลาม
พระเจ้า
ขนมสอดไส้กันเลยทีเดียว
เจ้าช่วย
ไดอารี่ โทรหาตำรวจบูกี้แมนอยู่ที่นี่ กินทุกๆคนมีบูกี้แมนหลายตัวช่วยด้วย อ๋อละออน โอ้โห เซ็กซี่เชีย นอนเขียวอีอยู่ด้วยนั่นน่ะ ทางใต้ดิน
เชอรี่หนูอยู่ที่ไหน
แคลร์
เชอรี่
มาแล้ว
พี่กำลังไปหานะ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ไปไปไป
แคลร์มันอยู่ข้างหลังพี่
อย่าหยุดนะ
เร็วเข้า
เร็วเข้า
เร็ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา มีมในตำนาน สวัสดีจ้าเด็กๆว่าจะชวนไปกินหมูจุ่ม ข้ามาชวนก่อนแล้ว
พ่อเหรอ
ว่าอะไรนะ
นี่ เมื่อความหิวหมูกระทะ ขิด หมูกระทะ วิลเลียมดุดัน ดุดันไม่เกรงใจมิสเตอร์เอ็ก ความจริงเขาบ่ต้องเล่นก็ได้นะเทาฮู้
พี่เป็นอะไรไหม ได้ยินหนูไหม แคลร์ แคลร์พี่ต้องตื่นนะ เขากำลังมาทางเราแล้ว ตื่น ตื่นสิ
ตื่น ตื่นสิ ลืมตาไว้ นิ่ง ๆ นะ ไม่ได้ติดเชื้อ
นี่มัน เชอรี่
เล่นเอาสักแคลโลกหมุนกันเลยทีเดียว
เชอรี่อยู่ไหน
เชอรี่ เชอรี่สบายดี
คุณรู้จักเชอรี่งั้นเหรอ
การแสดงออกด้านพละกำลังน่าทึ่งมาก
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ต้องประเมินสถานการณ์
คุณเป็นใครเนี่ย ฉันแคลร์
ไม่ทันได้คิดเรื่องนี้เลย
ขอโทษทีนะ เธออยู่ที่ไหน ฮัลโหล
ว่าไง โอ้
เธออยู่
แอนเนต บอกหน่อย เกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียม
ฉันไม่รู้ ใครกันถามถึงใครเนี่ย
ก็สัตว์ประหลาดที่ทำเรื่องพวกนี้นะสิ
อะไรนะ คุณช่วยฉันตามหาเชอรี่ได้ไหม
ดูเหมือนจะพัฒนาการเร็วกว่าที่คิดไว้
คุณจะไปไหนเนี่ย
ฟังนะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมตอบคำถาม ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
ฉันต้องตามหาเชอรี่
เธอไม่ต้องมากังวลเรื่องลูกสาวฉันหรอก
คุณแม่ เอ้า เราเข้าห้องเซฟก่อน
เชอรี่เป็นลูกสาวเธอเหรอเนี่ย
รายงานเกี่ยวกับ G สัตว์ประหลาดคือ G สายพันธุ์ใหม่ มีสติปัญญา สติโอเค ต้องหาสัมพันธ์กับ ห้องเหรอ จุด357หัวระเบิด ดุดันไม่เกรงใจใคร โดนตบทีไรหงายเงิบทุกทีอ่ะ สมุนไพรสีฟ้า ขออุ้มต้องไปที่นี่ก่อนนะเดี๋ยว ห้องล็อก แล้วฉันจะไปทางไหนต่อ ไปทางนี้เหรอ ไม่พร้อมว่ะ โอเค ตอนนี้มีปืนสั้น ลูกโอ้ เก็บกระสุนด้วยกัน เตรียมตัว ไม่ได้เจอตัวนักๆกับแค้นน้อย ผมรู้ คุณก็ไป สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ